เรียกพิจารณาอสุภะ ความไม่เที่ยงของชีวิต ความไม่สวยไม่งาม สิ่งนี้ล้วนทำให้จิตนี้คลายออกจากความยึดมั่นถือมั่น การได้ยินได้ฟัง การได้ยินได้ฟัง ธรรมจากสัตบุรุษ หรือได้ยินได้ฟังธรรมจากผู้มีธรรม การฟังธรรมด้วยความ จิตเป็นสมาธิ ฟังด้วยจิตเป็นสมาธิ ฟังด้วยจิตที่ไม่ส่งออก คำเพียงบางคำ ไม่ได้เอาทั้งหมดหรอกในการฟังนั้น จับได้เพียงบางคำบางประโยค ม้วนเข้าถึงจิต จิตตกกระแสธรรมณขณะนั้น สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นวิธีการที่ทำให้ เราเข้าถึงกระแสแห่งธรรม การฝึกกรรมฐานต่างๆ เห็นไหม การฝึกอานาปานสติ สิ่งเหล่านี้ล้วนทำให้เราเข้าถึงกระแสแห่งธรรม แต่ไม่ได้หมายความว่าต้องฝึกอานาปานสติ เพียงเท่านั้นถึงจะเข้าถึงกระแสแห่งธรรม แต่อานาปานี้เป็นหนึ่งในหนทาง ที่จะทำให้เราเข้าถึงแห่งกระแสแห่งธรรมนั้น เข้าใจไหม นะ สมัยก่อนพุทธกาล ท่านฟังธรรมก็เข้าคนก็เข้าถึงกระแสแห่งธรรมมากมาย นะมนุษย์เป็นจำนวนน้อยด้วยซ้ำไปถ้าจะพูดถึง เราพวกเทวดาต่างๆนั้น เข้าถึงธรรมะ มากมายมหาศาลนับไม่ได้ สมัยก่อนเขาใช้คำว่าเป็นโกฏเป็นโกฏแต่โกฏหนึ่งมันเท่าไหร่ไม่รู้ นะครูบาใช้คำว่านับไม่ได้แล้วกัน มันเยอะ นะ ธรรมที่ออกจากปากของ ผู้มีธรรมนะอย่างออกจาก นะคำพูดของพระพุทธองค์เนี่ย คนได้ยินได้ฟังมีกระแสพลังงานกระแสธรรม นะ ใจที่สงบจะรับฟังได้ การฟังธรรมนี้จึงเป็นหัวใจสำคัญเช่นกันนะ เพราะเป็นหนึ่งในวิธีที่จะทำให้เรา นะตัดภพตัดชาติได้อย่าง นะ อย่างเข้าใจ อย่างลึกซึ้ง พูดได้ง่ายคือการฟังธรรมเนี่ย จะทำให้เรา ปฏิบัติได้ง่ายขึ้น นะ เรียนรู้จากผู้รู้ นะ เพียงหนึ่งวัน นะมันย่อมดีกว่าศึกษาเองพันวัน ไม่งั้นไม่มีครูบาอาจารย์ไว้หรอก นะเขาคงไปให้คิดไปหาวิธีคิดบวกเลขบวกลบคูณหารเอาเองนะ ไปหาวิธีสร้างบ้านเอาเองนะ นะจะสร้างยังไง คงไม่มีครูบาอาจารย์คอยบอกหรอกว่าต้องตั้งอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ นะ เห็นไหมว่าการเรียนรู้จากผู้รู้เพียงหนึ่งวัน นะมันดีกว่าศึกษาเองพันวัน ศึกษาเองพันวันไม่สู้เรียนรู้จากผู้รู้เพียงหนึ่งวัน นะ พระพุทธองค์น่ะท่านเพียรมา กี่ปีล่ะ นะท่านศึกษาเองมากี่ปี ท่านลองผิดลองถูกมานะ ท่านเอาประสบการณ์ของท่านมาพูดเพียงไม่กี่คำอย่างพระอัญญาโกณฑัญญะอย่างเงี้ย ได้ยินธรรมเพียงของท่านเพียงไม่กี่บทก็บรรลุธรรมได้เห็นไหม นะพระอัญญาโกณฑัญญะนี่ปฏิบัติมานี่ชั่วชีวิตท่าน นะ หวังมุ่งสู่พระกระแสกระแสแห่งพระนิพพานทั้งนั้นแหละ พระเจ้าพระคีนั่นแหละ หวังจะบรรลุธรรมทั้งนั้น นะปฏิบัติมาเนี่ยโอ้ยนะ ตั้งแต่พระพุทธองค์ยังไม่เกิดนู่น นะ ไม่เห็นจะประสบความสำเร็จเลยในหนทางที่ตนแสวงหา เห็นไหม แต่พอมาถึงได้ยินธรรมพระพุทธองค์เพียงไม่กี่คำเท่านั้นแหละ นะ จิตก็ตกสู่สู่กระแสธรรมเลย นะเห็นความสำคัญไหมทีนี้ว่าการฟังธรรมเป็นยังไง สมัยก่อนไม่เหมือนสมัยนี้หรอก สมัยนี้ สมัยนี้นี่ขนาดนั่งคุยตัวต่อตัวมันยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย <laughs> จิตคน หยาบ จิตมนุษย์นี้หยาบลงไปเรื่อยๆ นะ หยาบลงหยาบลง นะมีความกระด้างขึ้น มีอัตตาตัวตนมากกว่า นะมากกว่ายุคก่อนสมัยก่อน นะยิ่งมนุษย์มีความรู้มากเท่าไหร่ อัตตายิ่งมาก นะ ยากที่จะก้าวข้ามความรู้นั้นได้ นะ ยากมากๆ นะ เพราะสำคัญว่าตนเองรู้เมื่อไหร่ ไอ้ความสำคัญว่าตัวเองรู้นั่นจะปิดกั้น ความรู้ใหม่ประหนึ่งกะลาที่คว่ำอยู่ ภาชนะที่คว่ำอยู่ไม่สามารถจะรองรับ นะ อะไรได้เลย ใส่น้ำไม่ได้เลย นะ มันจะเป็นในลักษณะอย่างนั้นเลย นะ เราฟังธรรมนี่เราต้องเปิดใจรับฟังใหม่อยู่เสมอไม่ว่าใครจะฟังไม่ว่าใครจะพูด นะ จะเป็นธรรมไม่ออกจากปากใครก็ตามแม้แต่เพื่อนที่นั่งอยู่ข้างเราก็ตาม เราต้องทำเป็นทำตัวเป็นภาชนะที่ว่างเปล่า นะ เป็นภาชนะที่ว่างเปล่า แม้แต่ฟังธรรมที่ไม่เป็นธรรม เข้าใจกันว่าฟังธรรมที่ไม่เป็นธรรมไหม นะฟังคำที่ไม่เหมาะสม นะ เขาพูดในสิ่งที่ไม่สมควรพูด นะพูดส่อเสียดเพ้อเจ้อดูหมิ่นยกตนข่มท่าน นะ ผู้ที่ขนขวายเรียนรู้ธรรม นะ ก็จะได้ธรรม นี่เลยเรียกว่าฟังธรรม ที่ไม่เป็นธรรมแต่ได้ธรรม เพราะการฟังนั้นไม่ได้ฟัง เพื่อเอาชนะ แต่ฟังความรู้สึกในใจตนเอง นะยิ่งเขาพูดจาส่อเสียดเพ้อเจ้อยกตนข่มท่าน เหยียบย่ำเราเท่าไหร่ เขาพูดดูถูกให้เราขันขุ่นเคืองใจมากเท่าไหร่ นะ คนนั้นแหละคือผู้ชี้ขุมทรัพย์ นะเพราะอะไร เพราะเขาทำให้เราเห็นทุกข์ในใจเรา เห็นความไม่พอใจ บุคคลใดเห็นทุกข์ บุคคลนั้นมีดวงตาเห็นธรรม นะ มีสติกำหนดรู้ทุกข์ในใจ เรียกว่าเป็นผู้เพียรอยู่ใน อริยสัจสี่ เป็นผู้เห็นหนึ่งในอริยสัจสี่ นะ คือเห็นสัจธรรม นะ เมื่อจิตนั้นเรียนรู้อริยสัจนี้ครบรอบบริบูรณ์ นะก็เรียกว่าผู้รู้แจ้ง เขาเรียกว่าตรัสรู้ ด้วยอริยสัจสี่ คือเห็นเต็มรอบหมดเลยแต่ก่อนจะเห็น นะเป็นอริยสัจสี่ได้ สิ่งแรกที่ต้องเห็นคือทุกข์เท่านั้น แต่เห็นอย่างอื่นก่อนไม่ได้ ต้องเห็นทุกข์ สติกำหนดเห็นทุกข์เลยชัดอยู่ในหัวจิตหัวใจเลย นะ ทีนี้ มันจะออกไปข้างนอกหรือจะเข้าข้างในนะนะอยู่ที่สติปัญญาแล้วทีนี้ คนที่ไม่เคยฝึกเลย มันจะพุ่งออกไปข้างนอก พุ่งไปข้างนอกเป็นยังไง อยากเอาชนะ นะเมื่ออารมณ์โทสะ อารมณ์ไม่พอใจปะทุขึ้นมาในใจ มันอยากจะเอาไฟข้างในนี้ไปเผาผลาญข้างนอกให้หมด อยากระบายออก ความโกรธนี่จะทำให้เราอยากระบายออก นะอยากพุ่งชนทุกอย่างที่มันขวาง อยากเอาชนะ นะไม่ว่าจะชนะด้วย วิธีใดก็ตาม นะด้วยคำพูด พูดสู้ไม่ได้ก็ใช้ การกระทำ กำปั้นก็ปลิว อย่างเงี้ย เห็นไหม ใช้ใช้ได้ว่าใช้ความรุนแรง นะ สู้ด้วยเหตุผลไม่ได้ นะก็จะสู้ด้วยกำลัง มันจะไปเงี้ยมันจะมุ่งไปอย่างนี้เลย ออกไปอย่างนี้เลย นะให้รู้เลยว่านั่นคือ นะอำนาจของกิเลส นะ อย่างเรียกว่า โทสะ มันอยากเอาออก นะ ราคะนี่มันจะวนเวียน นะมันอยากเอาเข้า ราคะ อยากเป็นเจ้าข้าวเจ้าของ อยากอยู่ใกล้ อยากสัมผัส ไม่อยากให้เขาเป็นไปเป็นของคนอื่น อยากเป็นคนสำคัญที่สุด นะ อยากให้เราเนี่ยเป็นคนสำคัญที่สุดของเขา นะประหนึ่งเขาเป็นคนสำคัญที่สุดของเรา นะ สิ่งเหล่านี้มีในจิตทุกสรรพสิ่ง แม้แต่สัตว์สังเกตดูสัตว์เถอะ นะ หมาแมวพวกเนี้ย พวกหมาพวกแมวเป็นเหมือนกันหมดพวกนกพวกสัตว์อะไรก็ตามเป็นเหมือนกันหมด นะ ถ้าเราเริ่มแบ่งความรักให้กับอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมันจะมาแล้ว มันจะมาแสดงความเป็นเจ้าของ เหมือนเรานั่นแหละ นะอย่างตัวครูบาเองเนี่ยถ้าใครมาจีบแฟนครูบาเนี่ยครูบาก็จะแสดงความเป็นเจ้าของทันที ต่างจากหมาไหม ต่างไหม ไม่น่าต่างนะ <laughs>